Renekton Stoke the Fire Fan the Fury. Holy shit. Let's see. Let's see.
As I live,
Renekton Raise the Desert Level up the Ascended
I'll render bloody
4 mana 4/4ครับผม 4 mana 4/4 Renekton Overwhelm When I challenge an enemy, give me plus 2 attack plus 1 health this round ความสามารถเฉยๆนะ แต่ว่าถ้าได้ challenge จะได้ buff แต่ว่าตัวมันไม่มี challenge what the fuck แล้วจะ level up ก็ต่อเมื่อเราได้deal 12 damage ต้องตีให้ได้ 12 damage อารมณ์คล้ายๆชิวาน่านะ คือเอาไปบล็อกก็ได้ เอาไปบล็อกก็นับ เอาไปตีก็นับ
Path through Shurima. Glorious battle!
Spell ติดตัวคือ give enemy vulnerable this round นะ
Where I go, carnage follows. Soft, weak coward!
3 mana burst quicksand give an enemy minus 4 attack and disable its combat keywords this round. โอ้ลบ4 attack ลบ4 attack แล้วลบ keyword combat keyword นี่คืออะไรวะ combat keyword คือพวก overwhelm พวก elusive งี้ป่ะ combat keyword อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเขียนเจาะจงว่า combat keyword ทำไมนะ ไม่เข้าใจ
Face your end.
อ่ะ combat keyword combat keyword คือลบ elusive ได้ เราก็เขียนว่าลบ keyword เฉยๆไม่ได้เหรอวะ ไม่เข้าใจ หรือว่ามันต้องใช้เฉพาะตอนที่เขาตีมาเหรอใช้เฉพาะตอนที่เขาตีมา มันถึงจะลบความสามารถได้ ไม่นับพวก last breath keyword ที่เกี่ยวกับการโจมตีอ่ะโอเค level animation เชี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยทำไมผมรู้สึกว่า level up animation มันดีขึ้น มันดีขึ้นทุกทีทุกทีเลยว่ะ ปกติเมื่อก่อนอะปกติเมื่อก่อน แม่งเป็นแบบเงา เป็นแขน เป็นขา เป็นหาอะไรโผล่มานิดหน่อย อันนี้แม่งโผล่มาเป็นตัวเลยเว้ย อันนี้แม่งโผล่มาเป็นตัวเลย โผล่มาเป็นตัวดูอีกรอบครับผม โผล่มาเป็นตัวเลเวล2ครับผม4 mana 55 มี Overwhelm เหมือนเดิม แล้วตอนตีบวก attack 3บวกเลือด3นะครับ โอเค ก็จะขึ้นเลเวล3ได้ก็ต่อเมื่อเรา Resolve the Sun Disc ครับผม เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดู มารอลุ้นกันว่าจะมีแอนิเมชันตอน level up เป็นเลเวล3ไหมนะ
Enemy cannot be contained.
Nothing will stop me.
ตอนตีได้บวก attack 3บวกเลือด3
The sun disk's light leads
อันนี้เราเห็นไปแล้ว Esteem Hierophant
us into the future.
The Butcher of the Sands will reign supreme.
เฮ้ย บ้าน่ะ บ้าน่ะ4 mana 10 10 4 mana 10 10ครับผม Renekton Overwhelm when I block or attack deal 2 to enemies and the enemy nexus holy shit เวลาเราโจมตีหรือว่าเวลาเราบล็อกนะครับ จะทำ2 damage ใส่ศัตรูทั้งหมด ก็คือโดนทั้ง Nexus โดนทั้ง Nexus โดนทั้งบอร์ดของศัตรู คือตีไปหนึ่งทีก็ดิว2ตอนเอาไปบล็อกก็ดิว2ไอ้เหี้ยสุดยอดว่ะเวล3มันสุดๆเลยว่ะ เวล3ถ้า level up ได้นะแม่งมันๆเลยอะ แม่งมันๆเลยอะ นี่ตอนตี โอ้โห ตอนตีสับทั้งบอร์ด สับทั้งบอร์ด เชี่ยเท่จัดว่ะ เชี่ยคะแนน art คะแนน level up animation ผมให้เต็มเลย ผมให้เต็ม10เลย โคตรเท่ Renekton ต้องตี3ทีอะ ตี2ทีอะตี2ที เมื่อไอในวิดีโอมันไม่ได้โชว์นะครับ แต่ว่าการ์ดประจำตัวของ Renekton อ่ะจะเป็นการ์ดที่ให้ vulnerable ฝั่งตรงข้าม แล้วเราสามารถลากฝั่งตรงข้ามมาตีได้ แล้ว attack ของ Renekton จะเป็น 6 ก็คือถ้าได้ตี2ทีอ่ะมันก็ level up เลยนะ ถ้าได้ตี2ทีหรือว่าตีแบบธรรมดา2ที แล้วก็บล็อกอีก1ทีก็ level up เลย อาจจะไม่ได้ยากอย่างที่เห็น Renek ไป deck อื่นได้มันเก่งถ้าเลเวล2ก็เก่ง ใช่ตัวมัน stat ค่อนข้างดีด้วยนะเวล2ก็เก่งแต่ว่า ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากเล่นเวล3ไง เราอยากเล่นเวล3เวล3มันเท่เกินอะเลย อย่าง Renekton นี่นับว่าเป็นแชมเปี้ยน aggro นะครับนับว่าเป็นแชมเปี้ยน aggro คือไม่ต้องไปถึงเลเวล3ก็ได้อะ
Light leads us into the
ไม่ต้องไปถึงเลเวล3ก็ได้ แค่เลเวล1เลเวล2ก็คิดว่าพลังบุกเยอะพอสมควรนะ โอเค Renekton เราไปดูกันใกล้ๆ เดี๋ยวซูมให้ Renekton art สวยมาก นี่ไง spell ติดตัวของ Renekton เมื่อกี้นะครับ spell ติดตัวของ Renekton เมื่อกี้ที่ผมพูดถึง Ruthless Predator give an ally +2 attack and an enemy vulnerable this round ก็คือจะติด vulnerable ไว้ฝั่งตรงข้าม เราก็ลากมาตีได้ ก็จะทำให้ Renekton ได้เป็น ถ้าใช้ใบนี้ buff ใส่ Renekton ก็จะตีครั้งหนึ่ง ตีครั้งหนึ่ง8 damage เลย คือ buff ตรงนี้ 2 buff จาก spell 2แล้วก็ buff จากความสามารถของ Renekton 2ก็คือตีครั้งหนึ่ง8แล้วคือ turn หน้าเราเอาไป block Renekton ก็จะ level up เลย ก็คิดว่า level up ง่ายอยู่ ถ้าดู on paper นะอันนี้ก็คือเหมือนกันโอเคใบถัดไปครับผม1 mana 3/1 Bloodthirsty Marauder Aggro Boy ใบนี้ไม่เก่งครับผม ใบนี้ไม่เก่ง มันไม่มี keyword มันถูกบล็อกได้สบาย บล็อกได้สบายบือสะดือโบ โดนบล็อกทีเดียวก็ตายแล้ว คิดว่าไม่มีภาพนะใบนี้ ใบถัดไป4 mana 5/3ครับผม Bugsy Sand Spinner Play grant an enemy minus one attack and vulnerable ก็จะลบพลังโจมตีของ unit หนึ่งตัวฝั่งตรงข้ามแบบถาวรนะ ลบไปเลย1แล้วก็จะติด vulnerable ไว้ถาวร4 mana 5/3 stat ไม่ดีเท่าไหร่ ความสามารถก็รู้สึกว่าไม่ได้ impact ขนาดนั้น ลบแค่1 attack แล้วก็ลากมาฆ่า อาจจะลบแล้ว trade value ได้ เอาตัวมันไป trade value ได้ แต่ก็คิดว่าไม่คุ้มอยู่ดีนะ คิดว่าไม่คุ้มอยู่ดี ตัวมันไม่มี keyword อะไรอย่างอื่นเลย ใบถัดไป7 mana 6/6 Raise Bloodmane 7 mana 6 Fearsome ครับผม Attack give enemies minus 2 attack this round โอ้ Fearsome Shurima aggro เชื่อใบนี้เก่งไหมใน deck Fearsome อารมณ์เหมือนเรือของ Sea Monster อ่ะShurima ก็มีสไตล์เล่นแบบอื่นนะ จากที่เราดูเมื่อวานเราคิดว่าจะมีแต่แบบ late game แต่ว่าใบนี้ค่อนข้างดัน aggro นะ ดัน Fearsome aggro ต้องรอดูว่าจะเอาไปคู่กับอะไรได้นะ แต่คิดว่าใบนี้น่าจะเป็นใบปิดเกมที่เก่ง ถ้ามันมีdeck Fearsome เก่งๆอะนะ ใบนี้น่าจะเป็นใบปิดเกมที่ดีเลยเคยใบถัดไปครับผม1 mana 1 mana Focus Focus ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ speed Focus เนี่ยคือ speed ของ gem เขาจะเปลี่ยนเป็นคำว่าโฟกัสก็คือไม่สามารถร่ายใน combat ได้ ไม่สามารถร่ายใน stack ได้ แต่ว่าสามารถร่ายได้ที่ burst ใน turn ของเราอะ get ไหมมันคือ gem อะมันคือ gem แต่ว่าเขาก็เปลี่ยนให้มันไม่ต้องเขียนเทคยืดยาว แล้วก็เปลี่ยนเป็น keyword ง่ายๆ เปลี่ยนเป็น speed ง่ายๆ ใช้คำว่าโฟกัสก็1 mana Focus give an enemy minus 2 attack and vulnerable this round ใบนี้ก็เก่งครับผม อยู่กับแบบการลบ attack ฝั่งตรงข้าม แล้วก็การติด vulnerable ให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะคือมันจะลาก trade มันๆเลยดิ มันจะลาก trade มันๆเลยนะครับ พอมาดูกราฟพวกนี้แล้วกลับไปดูRenekton Renekton level up ง่ายมากเลยนะ มันมีใบที่ช่วยให้Renekton ได้ลากตีแบบเยอะมากอ่ะ เนี่ยลบ attack ลบ attack ลบ attack โอกาสที่Renekton จะตายมันก็น้อยลงอ่ะ Renekton นี่มีภาพ level up ง่ายอยู่ โอเคดูใบถัดไปครับผม Quicksand Quicksand เราดูไปแล้วในวิดีโอเมื่อกี้ก็ give an enemy minus 4 attack and disable its keywords excluding any negative keyword this round ก็คือจะลบ keyword ทุกอันนะ คือ text ใน Mobalytics กับ text ในวิดีโอแม่งไม่เหมือนกัน เหมือนเขาเอาภาพคนละเวอร์ชันมาใช้นะ ก็สรุปแล้วมันก็คือลบ keyword ทุกอันอยู่ดีแหละ ลบ keyword ทุกอัน ยกเว้นอันที่เป็นผลลบอะอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆ ก็คือจะไม่ลบ Frostbite จะไม่ลบอะไรที่มันเป็นผลลบกับฝั่งตรงข้ามอ่ะเอออะไรประมาณนั้น ก็เก่งก็เก่งเป็น combat trick ที่เก่ง อารมณ์เหมือน Frostbite ปะวะ คิดง่ายๆ มันก็คือ Frostbite อ่ะ ในกรณีที่เราจะเล่น deck Mono Targon อ่ะ แล้วเราใส่ Legion อื่นคู่มาไม่ได้เงี้ยใบนี้ก็ใช้แทนพวก Frostbite ได้ ก็ต้องรอดูว่าจะจัด deck ยังไง โอเคใบถัดไปครับผม4 mana fast Rite of Dominance Kill an ally or destroy one of your mana gem to give all enemies minus 2 attack this round เชี่ยมันดัน Fearsome นะเนี่ย จริงๆ มันเล่นคู่กับ Fearsome เก่งปะใช่ไหมเหมือนการ์ดพวกนี้มันทำมาให้เล่นคู่กับ Fearsome เลยครับ อันนี้ก็คือจะเลือกได้ว่าจะฆ่า unit ของเราหนึ่งตัว หรือว่าจะลด mana gem ของเราลงหนึ่งอัน เพื่อลบ attack ของฝั่งตรงข้ามลงสองใบนี้คิดว่าไม่เก่งเท่าไหร่ใบนี้คิดว่าไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ ความสามารถมันคล้ายๆกับไอตัว Raise Bloodmane เนี่ย แต่ว่าในฐานะใบปิดเกมคิดว่าใบนี้น่าจะเก่งกว่า คิดว่า Fearsome น่าจะมาปะตอนนี้ก็คือมีสองอย่างอ่ะ มีสองอย่างที่การลบ attack พวกนี้มันทำก็คือดัน Fearsome กับช่วยให้ Renekton ได้ trade ง่าย level up ง่าย save Renekton นะ โอเคใบถัดไปครับผม2 mana Unworthy 2 mana slow give an enemy follower minus 4 attack อีกแล้วนะครับ this round เท่านั้นนะ if you have fewer mana gems than your opponent, kill it instead นี่ไง combo อ่ะ เชื่อ combo ค่า6 mana ถ้าเรามี mana gem น้อยกว่าฝั่งตรงข้าม จะเปลี่ยนจากลบ4 attack เป็นฆ่าไปเลย เท่ากับว่ากรณีที่เราจะใช้ใบนี้ได้เนี่ยมี 2 กรณีนะ มี 2 กรณีก็คือเราเล่น Rite of the Dominant Rite of Dominance แล้ว mana เราน้อยกว่าฝั่งตรงข้าม กับอีกหนึ่งกรณีก็คือไปเจอ deck ramp ใบนี้จะเป็น2 mana Vengeance ครับผมถ้าเราไปเจอ deck ramp แต่ใช้ได้กับ follower เท่านั้น แต่ก็เก่งอยู่ดีอะ2 mana Vengeance ก็เก่งอยู่ดีนะ แต่เงื่อนไขมันยากไปหน่อย คือ 1 ต้องไปเจอ deck ramp ถ้าไม่เจอ deck ramp ก็ต้องเล่นคู่กับ Rite of Dominance ซึ่ง Rite of Dominance ไม่เก่งเท่าไหร่ ก็คิดว่าไม่มีภาพ คิดว่าไม่มีภาพ แต่ว่าถ้า ramp เป็น meta ก็อาจจะใส่เป็นเทคมาได้อยู่ ใบถัดไปครับผม Dominant Destruction deal 2 to enemies and the enemy nexus อันนี้ไม่ใช่การ์ดนะ อันนี้ไม่ใช่การ์ด อันนี้เป็นความสามารถของ Renekton ตอนเลเวล3ความสามารถของ Renekton ตอนเลเวล3ได้เอามาอยู่ตรงนี้เพื่อนฮัลโหล เอามาอยู่ข้างๆ Renekton ดิฮัลโหล โอเค ก็มาสรุปกันหน่อยแล้วกัน มาสรุปกันหน่อยแล้วกันก็ Renekton เก่ง Renekton เก่งครับผม ไม่ต้องเลเวล3ก็เก่งได้ แค่เลเวล1เลเวล2ก็เก่งแล้ว เป็นตัวบุกที่ค่อนข้างโอเคเลย ถ้าได้ challenge เนี่ย ถ้าได้ challenge ซึ่งถ้าเราจะเล่น Renekton เนี่ย เราใส่คู่กับการ์ดเสก Vulnerable ให้มันอยู่แล้ว มันจะได้ตีแบบหนักๆเลยอะลากตีหนึ่งทีก็6 damage อะแล้ว level up ก็คือแรงแรงจัดๆเลย คิดว่า Renekton เป็นตัวน่าจะเป็นอีกหนึ่งในตัวที่เก่งเลย ในตอนมันออกมานะ แล้วคิดว่าไม่น่าจะไปอยู่ใน deck ของ Sun Disc ป่ะ เพราะว่าตัวมันไม่ได้late game ขนาดนั้น Renekton เห็นภาพเล่นกับแชมเปี้ยนตัวอื่นเยอะอยู่ครับผม ไม่จำเป็นต้องเล่น mono ตัวค่อนข้างเก่ง aggro มันๆ แล้วก็มีการ์ดใบอื่นๆ น่าสนใจ ที่ไปช่วยดัน fearsome aggro นะ Renek บุก Nasus ต้องป้องกันเออ คิดว่าแชมเปี้ยนอีก 2 ตัวที่เหลือแชมเปี้ยนอีก 2 ตัวที่เหลือ Azir กับ Nasus อ่ะน่าจะเป็นตัวแบบ late game เกมช้าๆหน่อยละ ที่เห็นการ์ดตอนนี้แล้วคิดออกเลยก็คือ aggro Overwhelm Darius Riven Draven คู่กับ Noxus อะ Shurima Noxus spell ติดตัวของ Renekton ก็เป็นเสก Vulnerable แล้วก็มีใบอื่นอีกเนี่ยมี Exhaust ผมว่าแค่สองใบนี้ก็เก่งแล้วอะ Exhaust เนี่ยผมคิดว่าเก่งมากนะ ถ้าไปอยู่ใน deck aggro อะมันจะทำให้ตัว Overwhelm ของเราอะได้ trade ที่ดีที่สุด แบบเราอยากเอาตัว Overwhelm 4-3ของเราไปตีตัว1-1อย่างเงี้ยเราก็ใช้ใบนี้ใส่1-1เอาไปตีเบิ่มๆนั่นแหละ ภาพแรกที่อยู่ในหัวตอนนี้ก็คือ Overwhelm aggro นั่นแหละ Overwhelm aggro spoil มาทุกวันไหน spoil ทุกวันนะผม ทุกวันตั้งแต่วันนี้ ยันถึงวันที่3มีนานะครับ ทุกวันเวลานี้จนครบใช่ ก็ผมก็จะมาทุกวันนะ ถ้าใครไม่อยากดูคนเดียวอยากมา hype ด้วยกันก็กดติดตามช่องไว้ได้นะครับ